ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่ไหนกันคะทำไมวันนี้ไม่มารับแม่กันอะพ่อพาลงมายังอะพ่อพาลงมาได้ยังคะ
มาแล้วค่ะมาแล้วครับตรงนี้ก็มาค่ะ
มาเหมือนกัน
มาแล้ววู้ฮู้วู้วู้วู้
ของเอ้ย
ฮะ
พี่อุ้งอะชอบกันซีนคนอื่นจังเลย ชี้ไม่แกล้งพี่อุ้งนะ
ว้ายกลัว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 
เบอร์จริงๆคนนี้ก็เบอร์ตลอด
กลัวไว้ก่อนไม่ได้เหรอโอ้
ไอตู่วิ่งมา
พี่โบครับเดี๋ยวให้น้องลูกจุ๊บหน่อยครับ
จุ๊บเธอต้องดูแลตัวเองสิเธอจะมาอ้อนฉันทำไม
พี่โบ
เฮ้ย เล่นด้วยแล้วก็รามปามเล่นด้วยแล้วก็ต้องให้ฉันมาคอยเอาใจใส่
พี่โบนี่น้องลูกโจ๊กเองครับ
อือหือ คุณพี่น้องบี แหมเล่นตัวนะเราเมื่อกี้มาหาคุณแม่คนแรกๆเลย
คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะเออน่ารักจังเลยลูกเออ อะไรไม่เล่นกับตัวเล็กคนแรก
พี่โบ
อันนี้ชอบอ้อนพี่โปจังเลยเดี๋ยวนี้
พี่โบไม่เล่นกับน้องลูกโจ๊กเลยครับ อู้หู จะไปหลบดีกว่า ออกมาดีกว่าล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 า
เออ มันติ๊งต้องจังเลย
มันจะทำไมอ่ะ
พี่อุ้งอะชอบกันซีนคนอื่น โอ้ยชื่นใจเด็กๆมาหา เออกินไปเล่นไหนกันมาคะลูกหึ ไปรอแม่ที่ห้องรับแขกมองเฝ้ามองหน้าต่างว่าแม่จะกลับมากี่โมง แล้วนี่ทำอะไรกัน
เฮ้ยลูกจุ๊บ แล้วจะจะจะเข้ากลุ่มด้วยอ่ะเข้ากลุ่มด้วยได้ไหม
โอ้น่ารักอะลูก
เล่นกับฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ลุมล้อมลุมล้อมแม่กลับมาแล้วลูก
คุณแม่ไปไหนมาคะ อุ๊บเกาะเกาะเกาะอืม
เอารักพี่อุ้งด้วยคนก็ได้ เดี๋ยวพี่อุ้งจะน้อยใจอุ้ยแม่ถ่ายคลิปต้องเล่นด้วยเดี๋ยวดูดูอย่าลูกชุบ
มองแต่พี่โบรักคนอื่นมากกว่าผม พี่บีคะ ให้ฉันขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอ ว้าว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 
อุ้ยอะไรกันเนี่ยตกใจหมดเลย โอ้ยหมันเขี้ยว